แกงไตปลาเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง เตรียมของหวานไว้แก้เผ็ด แกงไตปลาจ้ะ มาเบิ่งคนอีสานกินแกงไตปลาเด้อ ใส่น้ำพริก อันน้ำพริกแกงไตปลา มีคนฮู้จักกันจ้า อันเพิ่นอยู่ภาคใต้ เพิ่นอยู่ภูเก็ต เพิ่นไปเมืองไทย เพิ่นเอาน้ำพริกแกงไตปลามาฝาก ก็เลยแกง กินเผ็ดๆเบิ่งพี่น้อง ผักแกล้ม เตรียมเครื่อง เตรียมเครื่องแก้เผ็ดพี่น้อง เผ็ดคัก เห็นสีแนวนี้เผ็ดเผ็ดจ้า บ่เฮ็ดจานใหญ่ เพราะว่าย้านกินบ่หมดพี่น้อง แกงเผื่อหมู่นำ เพราะว่าหมู่สิมากินข้าวนำว่าซั่น หมู่สิมากินข้าว ก็เลยแกงเผื่อหมู่ เพราะว่าแกงไตปลากินกับข้าวก็ได้เนาะ กินกับขนมจีนก็ได้ เผ็ดคักพี่น้อง บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะ แกงไตปลาเนาะ สุดยอดความเผ็ดพี่น้อง ความเผ็ดยกให้พี่น้องเอ้ย สิรอให้สีดาซดลองเบิ่ง มื้อแลงเพิ่นมา แต่เพิ่นสิสมัครเผ็ด เฮากินหยังเพิ่นมักลอง ถ้าเฮ็ดคลิป ถ้าลาวบ่อยู่นี่เนาะ เฮ็ดคลิปบ่จ่งไว้ให้ลาวซิม เลิกงานมายามมื้อแลงลาวสิถามหา ว่าเจ้ากินหยังมื้อนี้ เจ้าเอาไว้ให้ซิมบ่ ปุ้ย เดี๋ยวเอาแกงไตปลามื้อแลง เหม็นบ่หอมลองหมดพี่น้อง มีแกงบักหมี่ใส่ผักขาลาวบ่ลอง ลาวเป็นลม แต่ว่าแกงไตปลาลาวสิลองอยู่ดอก เผ็ดคักเผ็ดแน่ แกงบักหมี่ที่ลาวบ่ลองคือว่าแม่นหยัง ลาวถืกกลิ่นลาวเมา ลาวเมาผักขา แกงหน่อไม้ลาวก็ลอง เพราะว่าบ่มีผักขา มื้อแลงลาวลองแกงไตปลาลาวสิสะอื้น ถ้าอันใดลาวมักลาวก็ขอไปให้หมู่ลาวซิมนำพี่น้องเอ้ย ขนมจีนลาวก็มักกิน แต่ว่าแกงไตปลาลาวยังบ่ทันเคยกิน เดี๋ยวลาวสิเจอไทยพริกขี้หนูพี่น้องมื้อแลง ขนาดข้อยกินข้อยก็ยอม ข้อยกินข้อยก็เผ็ด แซ่บแบบทรมานพี่น้อง แซ่บแบบทรมาน แซ่บแบบเผ็ดๆ หมู่ฝรั่งเขาถามว่า เป็นหยังคือกินเผ็ด ฮู้ว่ามันเผ็ด เป็นหยังคือกิน เขาว่า มันก็อยากกินเผ็ดๆเนาะ เขาถามว่า สูฮู้ว่ามันเผ็ด สูกินเฮ็ดหยัง เอ้า ข้อยก็อยากกินเผ็ดๆ กีวีสุกเด้อพี่น้องมื้อนี้ สุกแล้วหวานๆ เผ็ด ส้มโอก็หวานๆ โอ้ ตายพี่น้องตาย หวานมื้อ กีวีหวาน อ้ายสีดาซื้อรุ่นใหม่มา รุ่นบ่สุกบ่แซ่บ มันส้ม รุ่นนี้แซ่บ เพราะว่ามันสุกมาแต่ร้าน ส้มโอพี่น้อง ส้มโอก็แซ่บ อู้ ถืกพร้อมพี่น้องเอ้ย สีชมพูนี่ ซื้ออยู่เพนนีพี่น้อง อยู่เพนนีมาร์ทเด้อ หน่วยละบาท บาท 50 เซนต์ แซ่บหวาน ให้ลาวซื้อมาหน่วยเดียว เพราะว่ามันสิกินบ่ทันพี่น้อง สิไปเมืองไทย ผลไม้ยังเต็มโต๊ะอยู่ มื้อสุดท้ายนี่สิได้เฮ็ดแต่คลิปอันนั้น กินผลไม้อยู่ เพราะว่าเสียดาย มันกินบ่ทัน เอาไปส่งยายก็เอาไปส่ง บักม่วงก็ยังได้หลายอยู่ เดี๋ยวสิปอกแล้วไปส่งยาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า